อันดับที่ 10 จุดกำเนิดของชาวอุยกูร์ อุยกูร์หรืออุยเก๋อเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ในเอเชียกลางที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนับพันปี ซึ่งในช่วงปี 300 ถึงปี 600 พวกเขาเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่มีบรรพบุรุษร่วมกับชนเผ่าเติร์กโบราณ ต่อมาราวๆปี 744 พวกเขารวมตัวกันก่อตั้งอาณาจักรอุยกูร์ขึ้นมา เทียบกับตำแหน่งปัจจุบันก็อยู่ที่เมืองออดูบาลิกในประเทศมองโกเลียแต่ด้วยความที่พวกเขาเป็นชนเร่ร่อนมาก่อน แม้ว่าจะก่อร่างสร้างอาณาจักรขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก เทียบกับอาณาจักรอื่นๆแล้ว ก็ยังถือว่าอ่อนแอกว่าหลายเท่า นั่นจึงทำให้อาณาจักรอุยกูร์ดำรงอยู่ได้เพียง 94 ปีเท่านั้น โดยในปี 840 พวกเขาถูกรุกรานโดยชาวคีร์กีซ ซึ่งความพ่ายแพ้นี้ถึงกับทำให้อาณาจักรอุยกูร์ล่มสลาย แล้วชาวอุยกูร์ต้องย้ายถิ่นฐานไปยังภูมิภาคซินเจียงซึ่งในเวลาต่อมาพื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของชาวอุยกูร์ อันดับที่ 9 ล้มลุกคลุกคลาน หลังจากที่อพยพมาอยู่ภูมิภาคซินเจียง พวกเขาก็ก่อร่างสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาอีกรอบ จนราวๆปี 1000 ชาวอุยกูร์ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งแตกต่างจากความเชื่อของอาณาจักรต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน จึงเป็นชนวนสู่ความขัดแย้งกันหลายต่อหลายครั้งซึ่งเวลานับพันปีต่อจากนี้ ชีวิตของชาวอุยกูร์นั้นต้องล้มลุกคลุกคลานเป็นอย่างมาก ไล่ตั้งแต่ปี 1206 เจงกิสข่านก็ยกทัพมาพิชิตดินแดนของชาวอุยกูร์ได้สำเร็จ แล้วผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรมองโกล ในปี 1759 เมื่อราชวงศ์ชิงของจีนมีอำนาจ พวกเขาก็สามารถพิชิตดินแดนซินเจียงได้ แล้วควบรวมมาเป็นส่วนหนึ่งของจีน ทำให้ชาวอุยกูร์ถูกควบคุมและกดขี่อย่างหนักต่อมาในช่วงปี 1862 ถึงปี 1877 ชาวอุยกูร์ ชาวมุสลิมฮุย และกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิม ต่างก็พากันก่อกบฏต่อราชวงศ์ชิง แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สู้ไม่ได้ จึงถูกกองทัพราชวงศ์ชิงปราบปรามอย่างหนัก และแม้ว่าชาวอุยกูร์จำนวนมากจะยังอาศัยอยู่ที่ซินเจียงต่อไป แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยเช่นกัน ที่หลบหนีไปอยู่ตุรกี คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และดินแดนอื่นๆจากนั้นเมื่อถึงปี 1933 ชาวอุยกูร์ที่อยู่ในซินเจียงก็ไม่ย่อท้อ พวกเขารวมพลังกัน แล้วประกาศเอกราชเป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อสาธารณรัฐตุกิสถานตะวันออก แต่ผ่านไปได้เพียง1ปี ก็ถูกประเทศจีนและสหภาพโซเวียตปราบปรามอีก ในปี 1944 พวกเขาก่อตั้งสาธารณรัฐตุกิสถานตะวันออกขึ้นมาเป็นครั้งที่2 แต่ผ่านไปได้ 5 ปีก็ถูกจีนยึดคืนอีก และชาวอุยกูร์ก็ถูกจีนควบคุมอีกครั้ง ซึ่งหลังจากนี้แม้ว่าชาวอุยกูร์จะรวมพลังต่อต้านกันมากแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็สู้จีนไม่ได้เลย อันดับที่ 8 กำเนิดเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ สืบเนื่องจากข้อที่แล้ว แม้ว่าซินเจียงจะถูกรัฐบาลจีนยึดครองได้อย่างเป็นทางการ แต่ทว่าช่วงเวลาหลังจากนั้น รัฐบาลจีนก็เผชิญปัญหาหลายอย่างหนึ่งคือชาวอุยกูร์ที่อยู่ในซินเจียงไม่ย่อท้อต่อให้พวกเขาจะสู้รัฐบาลจีนไม่ได้ แต่ก็พยายามต่อต้านมาโดยตลอด จนทำให้เกิดความรุนแรงอยู่หลายต่อหลายครั้ง 2 คือพื้นที่อื่นๆในประเทศจีนก็มีความวุ่นวายไม่แพ้กัน บางแห่งถึงขนาดมีสงครามกลางเมืองด้วยซ้ำไป 3 คือสหภาพโซเวียตพยายามเข้ามาแทรกแซงซินเจียง ซึ่งถ้าหากจีนปล่อยเอาไว้แบบนี้ มันอาจจะบานปลายถึงขั้นเสียดินแดนไปก็ได้ และ 4 จีนกำลังถูกโลกมุสลิมและชาติตะวันตกจับตามองอยู่ ถ้าหากว่าพวกเขาปราบปรามชาวอุยกูร์อย่างรุนแรง หรือเข่นฆ่ากันเหมือนเมื่อก่อนก็จะมีปัญหาหลายอย่างตามมา ซึ่งเมื่อเอาทั้ง 4 ข้อนี้มารวมกัน มันจึงกลายเป็นความเสี่ยงที่จีนมองข้ามไม่ได้ เพราะถ้าอยู่ดีๆชาวอุยกูร์ก่อกบฏขึ้นมา แล้วสมมติว่ามีสหภาพโซเวียตและชาติมุสลิมอื่นคอยหนุนหลัง ปัญหาอาจจะบานปลายจนควบคุมได้ยาก ดังนั้นในปี 1995 จีนจึงใช้กลยุทธ์ให้เอกราชจอมปลอม โดยประกาศให้พื้นที่ซินเจียงเป็นเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ แต่ทว่าอำนาจที่แท้จริงนั้นยังอยู่ในมือจีน และยังคงเป็นเช่นนั้นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นั่นจึงไม่แปลกอะไรที่ในทุกวันนี้ชาวอุยกูร์ยังคงแสวงหาเอกราชที่แท้จริง อันดับที่ 7 ค่ายกักกันพาร์ทที่ 1 ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์เป็นที่อยู่อาศัยของชาวอุยกูร์และกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิมจำนวนมาก ซึ่งพวกเขาต่างก็ต่อต้านรัฐบาลจีนอย่างหนักจนปะทะกันอย่างรุนแรงหลายต่อหลายครั้ง สิ่งนี้ทำให้รัฐบาลจีนกังวลอยู่2อย่าง อย่างแรกคือกลัวว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีกลุ่มก่อการร้ายมุสลิมให้การสนับสนุน ซึ่งอาจจะลุกลามไปมีการก่อการร้ายในพื้นที่อื่นของประเทศจีนได้ อย่างที่2คือจีนกลัวว่าวันหนึ่งเขตปกครองซินเจียงอุยกูร์จะแยกตัวออกไปเป็นอิสระ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตาม มันจะทำให้จีนเสียจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และจะเป็นภัยความมั่นคงต่อจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นรัฐบาลจีนจึงต้องควบคุมเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด จึงทำให้ในปี 2014 พวกเขาริเริ่มโครงการปราบปรามการก่อการร้ายอย่างเด็ดขาด โดยการเข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิดในหลายๆจุดทั่วซินเจียง และยังมีการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของชาวอุยกูร์อีกด้วย ต่อมาในปี 2017 รัฐบาลจีนสั่งให้สร้างสถานกักกันพิเศษประมาณ 380 แห่งทั่วซินเจียง จากนั้นก็จับชาวอุยกูร์และกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิมเข้าไปอยู่ข้างในนั้น ซึ่งคาดว่าน่าจะมีอยู่ราวๆ 1,800,000 คนถึง 3 ล้านคน โดยจีนอ้างกับโลกภายนอกว่ามันเป็นศูนย์ฝึกอาชีพที่จะพัฒนาชีวิตของคนเหล่านี้ให้ดีขึ้นในระยะยาว อันดับที่ 6 ค่ายกักกันพาร์ทที่ 2 ชีวิตของชาวอุยกูร์ที่อยู่ในค่ายกักกันมันไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างที่รัฐบาลจีนโฆษณาเอาไว้เพราะมีรายงานออกมาว่าจีนไม่ได้สอนทักษะอาชีพให้กับพวกเขาแต่พยายามล้างสมองต่างหากโดยภายในมีการกดขี่ชาวอุยกูร์อย่างหนักมีการบังคับให้เรียนภาษาจีนกลางบังคับให้ร้องเพลงชาติพยายามยัดเยียดความเชื่อจากศาสนาอื่นพยายามยัดเยียดแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์และมีคำสั่งบังคับให้พวกเขาสาบานตนต่อรัฐบาลและพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยอีกทั้งหญิงสาวชาวอุยกูร์จำนวนมากยังถูกคุกคามทางเพศและถูกบังคับให้ทำหมันเพื่อไม่ให้ประชากรชาวอุยกูร์เพิ่มขึ้นมากกว่านี้และเท่านั้นยังไม่พอในช่วงนั้นจีนกำลังผลักดันภาคอุตสาหกรรมในประเทศตัวเองซึ่งเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ก็เป็นแหล่งผลิตฝ้ายสำคัญที่สุดของจีนซะด้วยดังนั้นชาวอุยกูร์ที่อยู่ในค่ายกักกันจึงถูกบังคับให้ใช้แรงงานในโรงงานฝ้ายและโรงงานสิ่งทออย่างหนักซึ่งในประเด็นนี้ทำให้แบรนด์ใหญ่อย่างไนกี้ อาดิดาส และ H&M ต้องยกเลิกการใช้ฝ้ายที่มาจากประเทศจีนจากนั้นไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเรื่องค่ายกักกันและการใช้แรงงานบังคับก็ถูกนานาชาติต่อต้านมาโดยตลอดอย่างเช่นในปี 2021 สหรัฐก็ประกาศใช้พระราชบัญญัติป้องกันแรงงานบังคับอุยกูร์โดยกฎหมายนี้ระบุว่าห้ามนำเข้าสินค้าทุกชนิดจากพื้นที่ดังกล่าวยกเว้นในกรณีที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสินค้านั้นไม่ได้ผลิตด้วยแรงงานบังคับซึ่งกฎหมายที่ว่านี้ทำให้บริษัทใหญ่ๆหลายแห่งในสหรัฐต้องปรับเปลี่ยน supply chain กันยกใหญ่ อันดับที่ 5 ลี้ภัย ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาชาวอุยกูร์ถูกรัฐบาลจีนกดขี่และปราบปรามอย่างหนักและยิ่งมีค่ายกักกันด้วยแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาจึงลำบากมากกว่าเดิมหลายเท่านั่นจึงทำให้ชาวอุยกูร์จำนวนมากพากันหลบหนีออกไปที่ประเทศอื่นซึ่งมีการประเมินว่ามีชาวอุยกูร์หลบหนีออกไปแล้วประมาณ 1,500,000 ถึง 2 ล้านคนซึ่งปลายทางที่พวกเขาไปนั้นหลักๆแล้วก็เป็นอย่างที่คุณเห็นในภาพโดยจะเห็นได้ว่าชาวอุยกูร์อพยพไปที่คาซัคสถานมากที่สุดประมาณ 297,000 คนส่วนเหตุผลนั้นก็มีอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันมากนับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักเหมือนกันมีภาษาใกล้เคียงกันและที่สำคัญคาซัคสถานมีพรมแดนติดกับซินเจียงเป็นทางยาว 1,728 กิโลเมตรเมื่อเทียบกับที่อื่นแล้วจึงหลบหนีออกไปง่ายมากที่สุดจากนั้นเมื่อเข้าไปแล้วรัฐบาลคาซัคสถานก็จะให้สถานะผู้พำนักแก่ชาวอุยกูร์บางส่วนด้วยแม้ว่ารัฐบาลจีนจะพยายามกดดันให้ส่งชาวอุยกูร์เหล่านี้กลับคืนมาแต่ก็ส่งกลับคืนไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะถูกนานาชาติจับตามองอยู่ส่วนการอพยพไปประเทศอื่นนอกเหนือจากนี้แม้ว่าจะมีให้เห็นอยู่บ้างแต่หลายๆประเทศก็ไม่อยากรับชาวอุยกูร์เข้ามาในดินแดนของตัวเอง อันดับที่ 4 ทำไมไม่มีประเทศไหนอยากรับ นอกจากประเทศที่กล่าวมาแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมหลายๆประเทศถึงไม่อยากรับชาวอุยกูร์เข้าไปในดินแดนของตัวเอง ซึ่งคำตอบนั้นเราจะขอแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่1เป็นเพราะจีนเป็นประเทศมหาอำนาจ ทั้งในแง่เศรษฐกิจและการเมือง จีนสามารถใช้อิทธิพลส่วนนี้บีบบังคับให้ประเทศเหล่านี้ไม่รับผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์แต่หากประเทศใดมีท่าทีว่าจะให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนขึ้นมา พวกเขาก็อาจจะถูกจีนตอบโต้ อย่างเช่นการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้า ลดความร่วมมือทางการค้า ไม่ให้เงินกู้ และกดดันทางการเมืองกับการทูตเป็นต้น ซึ่งถ้าหากว่าไม่รับชาวอุยกูร์ตามที่จีนบอก จีนก็จะคอยให้ความช่วยเหลือหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบีย อียิปต์และปากีสถาน ที่ได้เข้าร่วมโครงการรถไฟความเร็วสูง 1 แถบ 1 เส้นทางด้วยและส่วนที่2ก็จะเป็นความกังวลของประเทศปลายทาง คือพวกเขากลัวว่าเมื่อรับชาวอุยกูร์เข้ามาแล้วจะเกิดเหตุก่อการร้ายขึ้น เนื่องจากจีนพูดเสมอว่าชาวอุยกูร์มีส่วนเกี่ยวพันกับขบวนการแบ่งแยกดินแดน และกลุ่มติดอาวุธมุสลิม มิหนำซ้ำถ้าหากว่ารับชาวอุยกูร์เข้าประเทศมากเกินไป นอกจากจะทำให้พวกเขาขัดแย้งกับจีนแล้ว ก็จะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในการดูแล แล้วถ้าต้องหางานให้ทำอีก ก็จะกลายเป็นว่าไปแย่งงานคนในประเทศตัวเองนั่นจึงทำให้ประเทศปลายทางมากมาย ตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ใจหนึ่งก็ไม่อยากขัดแย้งกับจีน อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าจะมีปัญหาภายในประเทศ ซึ่งในระหว่างที่ลังเลนี้ก็จะถูกนานาชาติกดดันไปด้วย อันดับที่ 3 เมื่อถูกส่งตัวกลับ มาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าหากว่าผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ถูกส่งตัวกลับไปที่ประเทศจีนมันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนอื่นเลย รัฐบาลจีนมองว่าผู้ลี้ภัยเหล่านี้เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ และเป็นผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับลัทธิสุดโต่ง ดังนั้นผู้ลี้ภัยที่ถูกส่งกลับมา ส่วนใหญ่แล้วจะถูกลงโทษหนัก ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 3 กรณีคร่าวๆดังนี้ 1 คือการจับเข้าค่ายกักกัน แล้วก็ถูกทุบตี ถูกทรมานทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งเคยมีรายงานข่าวออกมาว่าข้างในนั้นมีการล่วงละเมิดทางเพศ บังคับให้ใช้แรงงานอย่างหนัก บังคับให้เปลี่ยนความเชื่อทางศาสนา ถูกจับทำหมัน และใช้เป็นผู้ทดลองยาใหม่ๆด้วย 2 ถูกแจ้งข้อหาเป็นภัยความมั่นคงต่อชาติ จนต้องจำคุกเป็นเวลานานหลายปี อย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นในปี 2019 ศาลจีนตัดสินลงโทษนายซาบิตอับดุลกานี ซึ่งเป็นชาวอุยกูร์ที่ถูกส่งกลับมาจากประเทศอียิปต์โดยการจำคุกนาน 15 ปี ในข้อหาติดต่อกับองค์กรก่อการร้ายในต่างประเทศ และ 3 คือการหายสาบสูญไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งทันทีที่พวกเขาเดินทางมาถึงประเทศจีน ครอบครัวก็จะติดต่อไม่ได้ ไม่รู้สถานะและข้อมูลใดๆแม้แต่น้อย ซึ่งนอกจากที่ประเทศจีนจะกดดันให้ประเทศอื่นส่งตัวชาวอุยกูร์กลับมา ก็ยังมีการกดดันผู้ลี้ภัยโดยตรงด้วยเช่นกัน อย่างเช่นข่าวในปี 2018 ที่ระบุว่าจีนข่มขู่ผู้ลี้ภัยว่าถ้าพวกเขาไม่ยอมกลับมาดีๆครอบครัวที่ยังอยู่ในซินเจียงจะต้องเดือดร้อนซึ่งนั่นอาจหมายถึงการจับครอบครัวของพวกเขาเข้าค่ายกักกันหรือไม่ก็ถูกจำคุกเป็นเวลานานซึ่งจากเหตุผลที่กล่าวมานี้จึงไม่แปลกอะไรที่นานาชาติจะคัดค้านการส่งตัวผู้ลี้ภัยกลับไปที่ประเทศจีน อันดับที่ 2 ชาวอุยกูร์กับประเทศไทย part ที่ 1 ตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมามีชาวอุยกูร์ลักลอบเข้าไทยอยู่เรื่อยๆโดยส่วนใหญ่จะอ้างว่าเป็นชาวตุรกีและมักจะยื่นหนังสือเดินทางกับเอกสารปลอมตบตาเจ้าหน้าที่ไทยซึ่งเหตุการณ์ครั้งใหญ่จริงๆเกิดขึ้นในปี 2014 หรือพ.ศ. 2557 เมื่อตำรวจไทยในจังหวัดสงขลาจับชาวอุยกูร์กว่า 220 คนในข้อหาลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายจากนั้นก็มีการส่งตัวไปสถานที่กักกันสำหรับคนต่างด้าวอยู่หลายต่อหลายแห่งซึ่งณขณะนั้นถ้าหากว่านับรวมชาวอุยกูร์ทั้งรายเก่าและรายใหม่ Human Rights Watch ระบุว่าในประเทศไทยมีชาวอุยกูร์อยู่ประมาณ 350 คนจากนั้นผ่านไป 1 ปีทางการไทยก็ส่งชาวอุยกูร์ที่เป็นเด็กและผู้หญิงประมาณ 170 คนลี้ภัยไปที่ประเทศตุรกีซึ่งมันทำให้จีนไม่พอใจเป็นอย่างมากจากนั้นไม่นานนักไทยก็ส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนเป็นจำนวน 109 คนซึ่งภาพที่ปรากฏออกมามีการคลุมหัวและใส่กุญแจมือจนทำให้คนหลายฝ่ายไม่พอใจไม่ว่าจะเป็นชาวอุยกูร์ที่อยู่ต่างแดนชาวตุรกีและนานาชาติเองก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมากเพราะมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและอาจเป็นการส่งพวกเขากลับไปตายที่ประเทศจีนความไม่พอใจนี้ถึงขนาดที่ว่ามีชาวตุรกีจำนวนมากบุกไปทำลายสถานกงสุลไทยในนครอิสตันบูลจากนั้น1 เดือนต่อมาก็เกิดเหตุระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณในแยกราชประสงค์จนมีผู้เสียชีวิต 20 คนและบาดเจ็บอย่างน้อย 120 คนซึ่งในภายหลังจับได้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาวอุยกูร์ 2 คนที่มีแรงจูงใจคือการตอบโต้ทางการไทย อันดับที่ 1 ชาวอุยกูร์กับไทย part ที่ 2 หลังจากที่เหตุการณ์ในข้อที่ 2 สงบลงก็ยังมีชาวอุยกูร์อีกประมาณ 43-48 คนที่ยังถูกกักขังไว้ในประเทศไทยซึ่งในจุดนี้ไทยตัดสินใจลำบากมากเนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาพัวพันอย่างเช่นแรงกดดันจากประเทศจีนแรงกดดันจากนานาชาติข้อกฎหมายของประเทศไทยนโยบายของรัฐบาลไทยและยังมีความซับซ้อนทางการทูตอีกด้วยดังนั้นไทยจึงเลือกลดแรงกดดันและพยายามรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายโดยการใช้วิธีชะลอการตัดสินใจแล้วกักขังชาวอุยกูร์ไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลานานถึง 11 ปีซึ่งก็ไม่มีข้อมูลเปิดเผยแน่ชัดว่าชาวอุยกูร์ถูกแยกไปกักขังไว้ที่ใดบ้างแต่ที่แน่ๆระหว่างนี้มีชาวอุยกูร์เสียชีวิตไป 5 คนและยังมีรายงานว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาย่ำแย่มากจากนั้นตัดภาพมาที่ปี 2025 หรือพ.ศ. 2568 รัฐบาลไทยตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์กลุ่มนี้อย่างน้อย 40 คนกลับไปที่ประเทศจีน โดยกล่าวว่าคุยกับประเทศจีนแล้วว่าพวกเขาจะได้กลับไปหาครอบครัว และทางการจีนบอกว่าจะคอยดูแลเป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นการตัดสินใจนี้ก็ทำให้ไทยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทั้งจากองค์กรสิทธิมนุษยชน สหรัฐอเมริกา และรวมถึงภายในประเทศไทยเองด้วย โดยมองว่านี่เป็นการส่งพวกเขากลับไปนรกบนดิน หรือไม่ก็เป็นการส่งพวกเขากลับไปตายเลยด้วยซ้ำและเท่านั้นยังไม่พอ บางประเทศออกประกาศให้พลเมืองตัวเอง ระวังภัยก่อการร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เหมือนกับตอนเหตุระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณส่วนทางด้านของทางการไทยนั้นออกมากล่าวว่า พวกเขาจะคอยติดตามชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอุยกูร์ที่เราส่งกลับไป ว่าพวกเขาอยู่ดีมีสุขจริงๆหรือไม่ แต่ในเบื้องต้นทางการไทยเชื่อถือคำพูดของจีน ที่กล่าวว่าจะดูแลคนเหล่านี้เป็นอย่างดี